สวัสดีครับ ผมเพชรดารา วันของโอม WKO ครับ
ไฟต์นี้เราซ้อมมากี่วัน
ซ้อมมาเรื่อยๆครับเพิ่งรู้ว่าวันเสาร์ที่แล้วครับ
อันนี้ อ๋อแล้วมีรายการอยู่ยัง
ยังครับ
อ๋อเรามาแทนด้วยเนาะแต่ก็ซ้อมอยู่ปกติอยู่แล้วซ้อมอยู่ที่ค่าย
วันของโอมครับ
อยู่ที่
อยู่ที่อ่อนนุชครับ
อ่ามีใครเป็นผู้บังซ้อมบ้างอยู่นะตอนนี้
มีพวกเม็กซิกัน
เพื่อนพี่ๆเพื่อนในค่ายกันใช่ไหมตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้วเรา
พวกครับ อายุสิบหกครับ
สูงเท่าไหร่เนี่ย
ร้อยเจ็ดสิบเก้า
น้ำหนักปล่อยๆตอนนี้
หกสิบเอ็ดหกสิบสองครับ
มวยสไตล์อะไรครับ
มวยเข่าครับ
วันนี้เราต้องมาเจอเอฟวันนะ
ครับ
ยังไม่เคยต่อยกันด้วยและได้ทันดูยังเขามวยแบบไหนสไตล์ไหน
ครับ เขามวยเข่าครับ
อ่ะวันนี้มาเจอเขาวางเกมวางแผนไงดี
ก็ดูเป็นไม่ดีครับ
อ่าก็เหมือนต่อยตามสไตล์ก่อนแล้วไปแก้ไขอาวุธข้างบนทีเนาะล่าสุดต่อยไปที่
ครับ ไปที่นี่ครับ
วันนั้นต่อยกับ
ต่อยกับทองสีเจริญทรัพย์ครับ
เปมั่ง
แพ้นอกครับ
ไปโดนอะไร
วันนั้นอาหารไม่ย่อยครับ
อ๋อมันเลยพลาดไปวันนั้นเวทเท่าไหร่
ร้อยสิบเก้า
ร้อยสิบเก้าวันนี้ต่อยร้อยยี่สิบสี่เลยปล่อยขึ้นมา
ครับ หลายเดือนแล้วครับ
อืมมันปล่อยเลยต้องปล่อยขึ้นมาเนาะ
ครับ
เมื่อเช้ามาเป็นไงลดเท่าไหร่
เกินอยู่จุดสามครับ
จุดสามนี่ผ่านเรียบร้อยแล้ว
ครับ
ร่างกายกี่เปอร์เซ็นต์
ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
สมบูรณ์แข็งแรงนะวันนี้พร้อมมาแจ้งเกิดเอาชนะกับค่ายด้วย
ครับ ครับ ครับ
คุ้มมากี่กิโล
ผมมาห้าหกโลครับ
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดตอนนี้ประมาณ
ประมาณสี่สามสิบเก้าครั้งได้ครับ
คนจังหวัด
สงขลาครับ
อ่ะฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ฝากพี่น้องชาวสงขลาวันนี้เชียร์ผมเลยครับ
เต็มที่นะอ่ะโชคดีก่อนครับ